รถไฟฟ้าสายสีทอง จากสถานีกรุงธนบุรีมา ICONSIAM กำลังรอรถอยู่ค่ะ มา ICONSIAM ลงป้ายเจริญนคร ตรงนั้นจะเป็น ICONSIAM นะคะ เมื่อก่อนมาได้ทางเรือจากทางสุขุมวิทนะคะ เดี๋ยวนี้เรามารถไฟฟ้าสายสีทองได้เลย 15 บาท นะคะ มาจากสถานีสยามมาลงกรุงธนบุรี เราก็ต่อสายสีทองมาค่ะ ตอนนี้กำลังรอรถอยู่นะคะ นี่ ICONSIAM นะคะ ฝั่งที่กำลังจะมารอขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองกลับไปที่กรุงธน แล้วเราก็จะกลับไปที่สีลม
ใช้บริการขบวนถัดไป ในกรณีที่ผู้โดยสารในขบวนรถ
อันนี้คือไปไหน นี่มุ่งหน้า
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะมุ่งหน้าไปยังสถานีปลายทางคลองสาน ผู้โดยสารท่านใดที่จะเดินทางไปยังสถานีปลายทางคลองสาน สามารถขึ้นรถไฟฟ้าขบวนนี้ได้ค่ะ Attention please, the train heading to Khlong San Station.
ไปคลอง สานก็ไปนี่
Thank you.
ไม่ได้ไปคลองสานไปรอหากลับ
สวยไหมคะเพื่อนๆ รถไฟฟ้าสายสีทอง นี่มุ่งหน้าไปคลองสานค่ะ รถกำลังมาแล้วค่ะ จากสถานีปลายทางรีบๆนู่นคลองสาน ส่งคนเสร็จก็กลับมารับเรา ที่เจริญนครแล้วเดี๋ยวพาเรากลับไปส่งสถานีกรุงธนนะคะเพื่อนๆ ลองมาเที่ยวดูนะคะ ไม่ค่อยชัดนะคะ ติดผู้โดยสารรอรถ มาแล้ว รถมี2ตู้เองค่ะ น่ารักเชียว ถ้า BTS สายสีเขียวจะมี 4 ตู้
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะมุ่งหน้าไปยังสถานีปลายทางกรุงธนบุรี ผู้โดยสารท่านใดที่เดินทางไปยังสถานีปลายทางกรุงธนบุรีสามารถขึ้นรถไฟฟ้าขบวนนี้ได้เลยค่ะ
ไปนะคะเพื่อนๆ
ขอบคุณ
ถึงแล้วค่ะสถานีกรุงธนบุรี รถน่ารักจังเลย 2 ตู้ มาเที่ยวกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ